ยินดีต้อนรับสู่ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมกวิน อำไพพงศ์ครับ หรือว่าอาจารย์เดียก็ได้ครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ ที่เราจะเป็นอิสรภาพทางการเงินก็คือการออมระยะยาว ซึ่งการออมระยะยาวตัวแรกคือกองทุนเงินเกษียณ เป็นกองทุนที่สำคัญไม่แพ้กองทุนอื่นๆเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะโครงสร้างประชากรไทยของเราทุกวันนี้เปลี่ยนไป ยุคนี้เราอายุยาวนานขึ้น เมื่อปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะเราอายุเฉลี่ย หกสิบ ปี แต่เมื่อเร็วๆนี้อายุเฉลี่ยของเราเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า ปี คือ เจ็ดสิบห้า ผู้ชายเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ผู้หญิงอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ปี สาเหตุในการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเราคือโรคมะเร็งนะครับ อันดับสองคืออุบัติเหตุ อันดับสามคือโรคความดันโลหิตสูง และอันดับสี่คือโรคหลอดเลือดในสมอง ดังนั้นเองนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น แต่มันเป็นเงินก้อนที่เก็บรักษาได้ยากที่สุดด้วย จำเป็นที่สุดด้วย เรามักจะถูกเอามาใช้ก่อน หลายคนคิดว่าเกษียณแล้วจะสบาย แต่จริงๆแล้วเรามีหลายเรื่องที่ต้องเตรียม เราจะต้องหา passive income หรือเงินที่จะสามารถลงทุนแล้ว สามารถจะนำรายได้กลับมาให้เราช่วยเหลือเราในเวลาที่เราเกษียณ เช่น เราอาจจะทำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญครับ ให้มันทำงานให้ให้เงินกับเรา เราลงทุนกับมันซื้อเครื่องซักผ้า จ่ายค่าเช่าสถานที่ตั้งเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ ติดระบบหยอดเหรียญให้วงจรทำงาน เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ให้บริการปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันไป แล้วเอาเงินคืนมาหาเรา นี่คือลักษณะของ passive income เงินเกษียณเราต้องคิดตัดสินใจว่าเราคิดว่าเมื่อเราเกษียณแล้วเราอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน และไลฟ์สไตล์แบบนั้นคิดว่าเดือนเดือนหนึ่งเราต้องใช้เท่าไหร่ ถ้าสมมติวันนี้เราอายุ หกสิบ อายุ หกสิบ เราอยู่ได้อีก ยี่สิบ ปี ถ้าเดือนหนึ่งเราใช้ สองหมื่น ปีหนึ่งหมายความว่าเราต้องใช้ทั้งหมด สองแสนสี่ สิบ ปี สองล้านสี่ ยี่สิบ ปีเท่ากับ สี่ล้านแปด ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีเงินอย่างน้อยเมื่อเกษียณเนี่ย สี่ล้านแปด เราถึงจะอยู่ได้เดือนละ สองหมื่น บาท ซึ่งวันนั้นเนี่ยค่าถ้าเทียบกับค่าครองชีพก็ดีนะครับ ค่าภาวะเงินเฟ้อก็ดีเนี่ยไม่รู้ว่าจะพอไหมก๋วยเตี๋ยววันนี้ชามละ หกสิบ อีก ยี่สิบ ปีอาจจะชามละ สามร้อย สี่ร้อย นะครับ ไม่รู้เราจะพอหรือเปล่า แต่เราต้องวางแผนตอนนี้นะครับ ยิ่งวางแผนเร็วเท่าไหร่ก็การเงินเกษียณก็จะยิ่งง่ายขึ้น หรือบางทีอาจจะต้องดูว่าเรามีสวัสดิการขององค์กรอื่นๆอีกไหม เมื่อเก็บแล้วอย่าเอาเงินเกษียณของเราไปใช้กับเงินอื่นๆ ต้องเก็บไว้อย่าลืมนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เราจะสบายในวันข้างหน้า อย่าลืมติดตามเรื่องการบริหารการเงินและการปลดหนี้ได้ในคลิปต่อไปนะครับ